กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้คนร้ายนี้คล้ายกับสไปเดอร์แมนเลยนะครับเข้าทางช่องแอร์เนี่ยแหละครับเข้าไปขโมยที่ตลาดดังที่จังหวัดชัยภูมิเข้าไปและขโมยถึง2ร้านแต่สิ่งที่ได้ไปไปดูกันครับว่าคุ้มค่าในการเป็นสไปเดอร์แมนครั้งนี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณสัก5 ทุ่มของคืนวันที่30 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับนี่โอ้โหครับนี่แข็งแรงมากนะครับ
อื้อฮือ
อื้อฮือ
ปีนขึ้นไปอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วเขาก็ไปมุดปล่องครับซึ่งเป็นปล่องท่อระบายอากาศเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็หายวับไปออกมาอีกทีก็พร้อมกับของที่มาจากด้านในนะครับกล้องวงจรปิดภายในตลาดเทศบาลบ้านหมื่นขออภัยบ้านค่ายหมื่นแพ้วที่ชัยภูมิครับบันทึกภาพคนร้ายลักษณะผอมนะครับสูงแล้วก็มายืนด้อมๆมองๆอยู่ที่หน้าร้านค้า จากนั้นก่อนจะปีนเนี่ยเขาถอดเสื้อผ้าออกก่อนนะครับเหลือแต่เพียงชุดชั้นใน แล้วก็สะพายกระเป๋าใบหนึ่งปีนขึ้นไปตามเสานะครับแล้วจากนั้นก็ลอดตัวเข้าไปนี่ฮะ นี่ครับอันนี้ขณะตอนลงมาปึ๊บมา เข้าไปเนี่ยเข้าไปทางช่องระบายอากาศใต้หลังคาครับเพื่อเข้าไปลักทรัพย์ เข้าไปด้านในเนี่ยไปลักทรัพย์2ห้องคือห้องหมายเลข9ครับห้องนั้นได้เงินสดไป500 บาท ส่วนอีกห้องหนึ่งหมายเลข12ห้องนั้นได้มากกว่าครับเพราะว่าได้ลูกชิ้น1ถุงน้ำหนัก5กิโลกรัมและเงินอีก400 บาทนะครับนี่ได้มาเท่านี้ครับอุตส่าห์ทำเป็นสไปเดอร์แมนเข้าไป พ่อค้าในตลาดบ้านค่ายหมื่นแพ้วคือคุณวีรชัยอยู่ยงอายุ53 ปีก็บอกว่าคนร้ายรายนี้น่าจะเป็นสาวประเภท2นะครับที่แอบเข้ามาโดยก่อเหตุเนี่ยก่อนก่อเหตุก็ได้ถอดเสื้อผ้าตัวเองออกแล้วก็จะปีนขึ้นไปด้วยการเหยียบถังน้ำแข็งของที่ร้าน แล้วพอขึ้นไปเนี่ยคล้ายๆกับสไปเดอร์แมนนะคล่องแคล่วเหลือเกินนะครับ แล้วจากนั้นก็มุดเข้าทางช่องบริเวณโครงเหล็ก ด้านบนของร้านค้าซึ่งเป็นช่องขนาดใหญ่พอที่คนจะมุดเข้าไปได้ครับแล้วจากนั้นคนร้ายก็เข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์2ห้องอย่างที่ว่านะครับเข้าใจว่าคนร้ายรายนี้น่าจะรู้จักพื้นที่ร้านค้าต่างๆในตลาดแห่งนี้เป็นอย่างดีและน่าจะเป็นคนที่รู้จักตลาดด้วยแหละฮะไม่ใช่แค่รู้จักพื้นที่ภายใน ล่าสุดครับพันตำรวจเอกอานุภาพผิวอ่อนครับผู้กำกับการสภ.บ้านค่ายบอกว่ารู้ตัวคนร้ายรายนี้แล้วนะครับลักษณะแบบนี้ใช่เลยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับที่จังหวัดชัยภูมินะครับ
นี่เรียกว่าถ่ายทำภาพยนตร์นะคะดูแบบเซียนมากสไปเดอร์แมนของจริงพี่บ๊อบ